มามินใส่หมวกดีๆสิลูก สวัสดีค่ะ จะไปหาป้าจอยกันนะครับ มามินพูดสิลูก
ไปประจอยมาครับ
โอ้โหทำมือเลิฟด้วย กำลังจะไปหาพี่จอยนะคะ วันนี้จะพาลูกชาย ไปเล่นน้ำลำธารใกล้ๆ บ้านพี่จอยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่เล่นน้ำของเราแล้ว เดินจากบ้านพี่จอยมาทานน้ำประมาณสิบนาทีนะคะ อืม อยู่ตรงไหนล่ะลูกชาย
นั่นไง
เออ <laughs> พี่จอยตาดี
เดี๋ยวพี่ไปดูเนี่ยนะตรงตรงย่านนะโลก
จะสำรวจดูก่อน จะนั่งตรงไหน
ฮัลโหล นี่ไง
ฮะ นู่นดูมาวินนู่น คุณป๊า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 นั่งพุงบัง ดูหนุ่มๆนะ <laughs>
เยี่ยเยี่ยชับชับเยี่ยเยี่ยอีเชิญชับ จ้า
มาวิน มามัดกำลังจะเดินไปหาครับ ดูสิเนี่ยเล่นน้ำตัวดำปีเลยลูกชาย มามากำลังเดินไปหามาวินครับ
ล้างขวด
ล้างก่อน
วันนี้ ล้างก่อนเอาไว้ดี
เอ้ยล้างก่อน
เอาไว้กิน
ว้ายอย่าอย่ามันเปียก เปียกมามาแล้วเห็นไหม
ก็จะไม่เป็นไรแห้งได้
แห้งได้อ่ะมันไม่มีแดดแล้วแดดหายไปไหน
แม่มันไปแล้วเหรอ
อืม อันแน่อันแน่เต้นใหญ่เลย โอ้โห เต้นใหญ่เลย อ่ะเต้นเร็วอันแน่อันแน่ <laughs> เออเออเออ ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอ้